โอ้สิแล้วมื้อนี้เลยบ่จักอันนี้
หมดแล้ว
<laughs>
มื้ออื่นนะ
มื้ออื่นนะ
มื้ออื่นที่ว่าสิ
หรือว่า
ถ้าตั้งเช้าตอนนั้นแล้วก็สิมัดคานไว้ก่อน สิมัดคานมื้ออื่นแล้วมาขุดที่
เออ เออสิมามัดพี่เมียนบ่
เหล็กใส่ บ่แล้วมัดข้างนอกเมียนแล้วก็
อ๋อ
มัดเป็นคานเมียนเนี่ยคานเมียน
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคน มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะ มาเฮือนน้องเมย์โอ้ยมื้อนี้ มาสายบ่หรือว่ามาช้าหรือว่าสร้างเฮ็ดไวบ่เด้เนาะมาบัดนี้ผู้ทางเฮือนน้องมวยก็ตั้งจนแล้ว ทางสร้างจนมาเคลียร์ขี้ดิน ฮ่าตะไปเข้าไปเบิ่งน้ำกันก่อนคือมาไวแท้ทางสร้างนี่จวดจ้าดแท้นี่เห็นยังไง โอ้ตะ สร้างคือไวแท้สร้างอันนี้ มาสั่งกันแล้วเบิดแหละ มาสำบายดีเด้อคิดกุนๆอยู่ <laughs> โอ้โห โดยสบายดีเด้อ เอ้าคือย่อขึ้นไวแท้รถน่ะ
อ่า
ฮะ
ย่อ
เจ้าไวหรือเฮามาซ่า
แต่เป็นทั้งสองทางนั่นแหละ
แม่นบ่
แม่น
อ้าเป่งน้ำใส่เลยบ่นี่ไอ้
แม่น
โอ้เฮาคิดว่าเจ้าเฮ็ดหลังมันแล้วพุ่นนะสิเป่ง
บ่ให้มันเจ็บให้มันเจ็บแล้วเขาจังแล่นค้านมันจังอันนั้น
บ่ โอ้ยันว่ายันมันติดตีนสร้าง
มีส่วนอยู่แล้วแหละมืออื่นเมื่อมืออื่นนี่มาแล่นนะ
เห็นบ่ เฮาว่าเป่งน้ำใส่ยันว่ามันติดตีนสร้างดอก
ที่ก็ไม่ปู
อ๋อ เป่งน้ำใส่น้ำดิพออยู่บ่ดินเฮาบาดนี้
พออยู่แล้ว
บ่
พอกันหน่อยนึง
พอหน่อยหนึ่งพวกเขาอยู่ใกล้สั่งมาเอาเนาะ
เออมาน้ำแล้วก็หูนะ
เอาน้ำมาไว้โอ้แล้วบ่แล้วยังแต่อันนั้นบัดนี้ติ
ยังแต่ดิ่งแต่เนี่ยดิ่งที่เท
โอ้ มามีดองมื้อนี้ก็สิมาสวยนี่ พี่เพิ่นเปิดน้ำใส่ละ ตัวนี้แหละเขาถอกบ่ถึงเนาะ มันก็เลยอัน
โซเฟอร์เพิ่นเงียง
รถโซเฟอร์เงียงลืมถมตีนให้อันนั้นให้เพิ่นติ
บอกลงจากเนาะถือน้ำ โยบโยบโยบลงเลยเนี่ย
มาน้ำไว้ หากติดกับบ่หลายปานใดเนาะบ่แม่นดินดากเนาะ
มันเป็นดินนะ
มันเป็นดินทราย โอ้โห สร้างเฮา ผู้ใดน้ำอันนั่นอยู่ผู้เด้อบ่ได้ถือมาได้ น้ำส้มน้ำหวาน เอ็มร้อยคือเพิ่นสิเติมพลังไปแล้วมื้อนี้ เติม
ท้องเลยมื้อนี้นะ
ฮะ
ท้องเลย
ซองแล้วโอ้ <laughs> พอจังเฮ็ดไว้ดอก
มันเป็น300แล้วบัดนี้
แม่นบ่บ่แล้วกินน้ำมันนั่นเอ้ามื้อนี้เปลี่ยนเป็นจากเอ็มร้อยมาเป็นน้ำมันเขียวน้ำแดง เดี๋ยวนั่งเศร้าเมื่อยแล้วจังกิน
คือบ่ชวดอันนี้มาหยอดบ่มันหลายที่ได้ชวดลงแล้วน่ะ
มันไกลเลย
<laughs> มันไกล
ปล่อยสิไปไกลก็ได้
พี่
โยกบ่ได้ปานใดนะมันโยกยันแล้วออกกูดิน
หยุดลงมาพี่ แม่นบ่ สิได้เอาออกอีกบ่นี่ โอ้ยเหลือใครอยู่เฮายันบ่พอพุ่นเด้อขึ้นเทิงกัน โอ้ผู้ไหลหลุดๆลงแล้วนี่รถ
บ่ได้อัน นั่น
ฮะ
บ่ทันได้อาจหูตัวไม้ใช่ครับ
ไอ้ไม้คาปลูปลูอยู่ได้ไอ้
ตัวนั้นมันคาอยู่ตัวเอาไม้ออกเลยเด้นี่
อ๋อ เจ๊
เขาบ่ได้แถมบ่
บ่เพิ่นน่ะมันแพงน้ำมันแพงเพิ่นว่า
เฮาบ่ได้เว้ากับทำอิฐเด้
แม่น เฮาบ่ได้เว้าคุยกันทำอิฐแหละเพิ่นก็บ่ให้เฮา ปกติอยู่แถวบ้านโคกนี่10รถนี่1แถม1สะ
ที่ผ่านมาปกติมันก็ลดให้นะถ้ามาชีพรถมันสิลดให้
แม่น
จากราคาสมมุติ 240,000 มันก็สิลดลงอัน
200,000
220,000แบบนี้นะ
อ๋อ
ถ้าเพิ่นบ่รุดเพิ่นก็เอารถมาดันให้10รถ
บ่แถวนี่อยากแพงเนาะอยู่บ้านเฮาถามมีแต่170,000 180,000นึง
นั่นแหละมันไกลตัวเมืองไหนมันก็ เอาตามนี้เนี่ย
เฮ็ดได้โตพัดไป
นี่ดิ
เปิดปิ้นไปนี่ ป๊อทางพี่น้ำมันอ่างฮอดพี่ได้รถได้พี่
ไปก็ไปทั่วที่ไปแล้ว
แม่นบ่ พี่
มันเต็มนี่มันก็ไหลพุ่น
พี่ โอ้สิแล้วมื้อนี้เลยบ่จักอันนี้
หมดแล้ว
<laughs>
มืออื่นนะ
มื้ออื่นนะ
มืออื่นที่ว่าที่
หรือว่า
ถ้าตั้งเช้าตอนนั้นแล้วก็สิมัดคานไว้ก่อน สิมัดคานมืออื่นแล้วมาขุดที่
สิมามัดพี่แม่นบ่
เหล็กใส่ บ่แล้วมัดข้างนอกเมียนแล้วก็
อ๋อ
มัดเป็นคานเมียนคานเมียนซื่อๆนะ มืออื่นมาก็มีมัดที่เหล็ก
โดย
เสียบเหล็ก
ถือว่ามื้ออื่นนี่
คือห้องน้ำนะมาแต่มานี่เนาะ
ว่าซั่นแหละเนาะกะไอ้รถว่าแนวใดซะ เจ้าว่าเหมาะสมอยู่บ่
ก็แล้วแต่
ทางพ่อน่ะเพิ่นอยากให้เฮ็ดทางนี้ห้องน้ำเพิ่นว่า ทีนี้แหละเฮ็ดประตูออกทางพุ้นเพิ่นว่า คันสิ เพิ่นว่าแบบนี้ แต่ประตูนี้แล้วห้องน้ำก็อยู่นี้ แล้วเฮ็ดบ่ต้องใหญ่ดอกห้องน้ำเนาะ
เอาผ่าเคิ่งนี่ไปโลดนะนี่ เฮาผ่าเคิ่งยาวไปนี่
แม่น แม่น แม่น
เอาจักเมตร 50 ยาวไปนี่
โดย
สุดประตูอยู่หม่องนี้ก็คือ
โดย
ชักโครกเนี่ยเฮามาตั้งอยู่ทางนี้
แม่น เฮาว่าคักอยู่ได้ ว่าเหมาะอยู่ ว่าเฮ็ดข้างแต่ประตูแหละออกทางพุ้นปุ๊บ นั่น ยบได้ทางนี้ ยังทางพุ้น
มันแบบมันยุบลง ลงไปหลายเติบเลย
แม่น
เทียบพุ้นเทียบพี้
ย่านแต่ติดตีนช่างเท่านั้นแหละมื้ออื่น ฮะ
มื้ออื่นมันจะแน่นเลย
เออ อยากแน่นเลยติ มันดินทรายติอ้าย
ใช่ครับ บ่แน่นดอก พอดีอยู่
ผู้นี้เป็นผู้เคลียร์ กินข้าวแล้วบ่
ยังนะ
ยังข้าวเที่ยงบ่
ยังข้าวเที่ยง
มื้อนี้บ่มีดองบ่ทางบ้านน่ะ
บ่มีเลยปีนี้
ทางบ้านเฮาน่ะ มื้อนี้น่ะหกเฮือน
อยู่บ้านเขาบ่เอาผัวเอาเมียหรอกพี่
โอ้ ดีแล้วจังบ่ได้เสียเงินเนาะ
เขาบ่เอาลูก
โอ้ มีแต่ปะเมีย เอา
ผู้มือเขาบ่อยากเอา
มีแต่อยากปะกัน
แม่น
ค้านเลี้ยงบ่ <laughs> เว้าคักแท้ เขาบ่อยากเอา เขามีแต่อยากปะเอาดิ
แต่ละปีเดือนนี่เนาะ มันก็วุ่น
อ๋อ บ้านเฮานั่น มื้อนี้ก็เบิ่งทิศเฮือนเฮาก็มีอยู่ เบิ่งเฮาสินับสองคู่ สามคู่ มื้อนี้ พอดีเฮือนเฮาน่ะ แยกกันไปบ่อนละซอง
เอา เขาก็ส่วนหลายเขาบ่เฮ็ดใหญ่ เขาเฮ็ดแต่ในครอบครัวแม่น
กะ
จัดน้อยๆ
เขาก็หานำบ้านนำเมืองหั้นแหล้ว
จัดน้อย
ไอ้รถบ่น้อยแล้วพี่แหละ ฝ่ายผู้แขนเงินน่ะ
ๆ ก็นั่นแหละ
สุดแขนพี่แหละ
ว่าถ้าอยู่บ้านนะ เอาแต่
เขาจัดบ่ใหญ่
จัดบ่ใหญ่
เออ ทางบ้านเฮานี่ซ้ำว่าหาเบิดบ้าน
เออ บ้านใหญ่เนาะ
บัดพุ้นมาก็มาแบบบ่ได้นั่งกินนะ มาผูกแขนแล้วก็ยื่นใส่แบบบ่ได้ล้างถ้วยหั้นนะ ทั้งข้าวทั้งแกงหิ้วเมือเฮือนไผเฮือนมัน
หิ้ว หิ้วโลด
แม่น บ่ได้มีไผนั่งนะ
สบายนั่นน่ะก็ได้
คักแนวนึงเฮาน่ะ บ่ได้ แม่น ถ้าไผบ่งันกลางคืนนี่บ่ได้เสีย ส่วนหลายก็แบบนั้น
บ่ กลางเว็นนี่ส่วนหลาย
บ่มี มาผูกแล้วก็เมือ
เออ เขาบ่ได้แม่นสินั่งแช่กินเนาะ
บ่ คันว่าไผเฮ็ดบัตรเชิญน่ะแม่นอยู่ อันนี้
เขามาแจ้งก็สอดแจ้ง
โอ้
เมื่อพอก็ดนตรีโลดได้
บ่ แม่น อันคันกลางเว็นแบบพวกเพิ่นเฮ็ดบัตรเชิญแม่นนี่เฮาเฮ็ดธรรมดา ถ้าไผบ่งันกลางคืนก็เล็กน้อย แบบมีแต่แต่งใส่ถุงคือเฮาขายแหละรถ
ส่วนหลายเพิ่นกินกลางคืนเนาะ
แม่น คันกลางคืนไผงันน่ะแม่นเสียอยู่เหล้าเบียร์ คันบ่งันน่ะแม่นว่าส่วนน้อย ถ้าผู้ใดมีเงินก็เพิ่นก็เฮ็ดใหญ่คือว่าแหละ อันนี้มีแต่มาผูกแขนแล้วก็พากันเมือ ใส่ถุงให้เมือ คักได้
แบบนี้สบายคือกัน
<laughs> นี่แต่งธงไว้แล้วคือขายผูกแขนแล้วก็นั่งเด้อเขาบ่นั่งก็ยื่นให้ คือว่า สมก็อัดพี่แล้วเลยสิมาทางนี้บ่บัดนี้หรือว่าสิไปทางพุ่น
ตัวใด
ซุมไอ้สร้างนี่แหละ
ครับ ตัวนี้แรกก็ไปพุ่นแหล้วไปพุ่นก่อนไปเก็บเวียกไปพุ่นมันแล้วเบิดแล้วก็ถือว่ามาพี่เลยประจำอยู่พี่เลยบาทนี้
อ๋อ ให้แล้ว ให้มันแล้วเป็นหลังเนาะ
แม่นมัน หอบพันหอบ
คันมันบ่แล้วแล้วบ่ได้เงินนายเนาะ
แม่นหอบพุ่นหอบพี่อยู่
แม่น เราต้องให้มันแล้วเป็นอันนั้นเนาะ
มันแหละเป็นงานเป็นงานไปซะ
แม่นอยู่
อันนี้เฮาก็ตั้งนี่แหละก็สำบายอยู่รอบบัดเฮาตั้งแล้วเด้เฮาตั้งเอามือเอางามอะมือมันแล้วเรื่องงามยามดีแล้ว
โดย
ใครแหน่
เบิ่งสิเลาะไปทางพี่กันเบิ่งละ
เฮ้ยสบายดี
โดยจับกล้องมือกล้อง <coughs> โอ้ทางพุ่นกำลัง เพิ่น ก็เตอเอิงเติง นี่นะ
ได้ได้
โอ้ใหญ่แล้ว7 คูณ 12ละ โอ้ยแต่นี่ก็ยังยันบ่แล้วบ่มีเงินเฮ็ดอยู่ <laughs> แต่นี่ยักสิฮอดขั้นใดรถเอ้ยเฮ็ดตามงบเฮ็ดตามประมาณ
นี่ก็จักสิฮอดขั้นใดเนาะ ไปเรื่อยๆแล้ว
คันแล้วก็ดี
ไปทำได้ก็เอาทำนั้นก่อน
แม่นเฮ็ดไปตามงบเฮานี่แหละ ทางน้องมีน้องไม้ก็ยังบ่ทันออกมาสงสัย ลงวัดบ่มื้อนี้ได้ยินเว้าวานนี่ว่า
แต่ว่ามีผูกคอต่อแขนบ่จักครับเพิ่นก็ได้
บ่ได้ยินเพิ่นว่าว่าสิไปซอย ล้างถ้วยล้างบวงอยู่ วัดว่าซั่นเห็นทางยาพ่อบอกให้ลงซอยเวียกว่าซั่น
เพิ่นมีงานบ่
เพิ่นว่าวานนี่
มีงานอยู่วัด
เพิ่นเฮ็ด เวียกอยู่วัดมื้อนี้บ่หรือมื้ออื่นคือว่าวันมื้อนี้วันเสาร์นี่แหละ มาทางพี่ก่อนเฮาก็ได้ แดดอีหลีบาดนี้แดดอีหลี
ไปก่อนบาด
ห้องนี้เต็มนะมาห้องนี้บ่บาดนี้ โอ้โต คัน เปิดได้แล้วบ่ชั่วโมงหนึ่งนี่
นะ
บ่ลาว่าคันชั่วโมงหนึ่งบ่พอแล้วบอกเด้อลาว่า
มันเขาบ่ได้เอาลงเลิกนี่ได้ก็ได้ เขาลงมันแต่ไปลงไป2 เมตรหนึ่ง
ปอนลงจากนี่บ่น้ำลายอีหลีเนาะ
จากน้ำนะ
เจ้าว่าน้ำลายบ่
โอ้น้ำมันก็อยู่ใน20 เมตรพู้นแหละ
โอ้
แต่เพราะว่าทางอันที่เขาลงได้มื้อน่ะมัน20 เมตรเนาะ หาทอน20 เมตรดีก็นี่เขาลงประมาณ15นี่น้ำมันสิอยู่ในประมาณอยู่ใน12 เมตร น้ำเด้อนะ
กะกุ้มอยู่เนาะ ให้อยู่คันกะกุ้มยันว่า
ประมาณ12 เมตรน้ำ
อ๋อ <coughs> โอ้สิเป็นหวัดเป็นไอเนาะเฮาก็ได้ <coughs> โอ้ยขออนุญาตเด้อน้องเอ้ย ไอ โอ้เพิ่นเปิดน้ำมาไว้ เปิดน้ำมา แดดคือว่านนี่อีกบ่ว่านนี่บ่แดดปานใดเมื่อวานนี่อันเมื่อวานนี่แดดแห้ง <laughs> มื้อนี้ก็ว่านนี่ตัวเด้สิแห้งกว่ากัน พี่ ป้าพี่ทางพี่
ไปหาแนวกินได้หิวข้าว
เอาไปหาแนวกินไส โดยสบายดีหากบหาเขียดอ้าว
ตามคือดินทรายนะ
แม่นว่าเขียด
พอได้ก็ว่าแกง
เขียดทรายบ่
แม่น
โอ้
ไปเบิดแต่บ่ลืมสัก มา
เอาเพิ่นมากับไผน่ะบักหล่ะ
มากับแม่บ่
บ่ลูก มากับเจ้าโอ้
แม่เพิ่นมาส่ง
โอ้แม่มาส่งมาเป็นหมู่เจ้า
โดย
ทางน้องมวยเพิ่นลงมาแต่เราลืมสากบ่เมื่อคืนนี่
แม่นลืมสักแม่สิสัก
คันสากอันนี้น่ะเบิดไวๆเด้ก้อนอันนี้ ข้าวเดียว
บ่ได้เบิด
เห็นบ่
ของข่อยนะ กุมมือได้ ฝากบ่เตียงชื่อพันปลายอยู่ไทย
เออแม่นแล้วของไทยเนาะของข่อยล่ะคือ
ตอนบ่เตียงเพิ่นไปไทยค่ะ
สิไปแล้วบ่ไปหากินแล้วบ่วันนี้
ไปอันนั้นสิไปสิได้กินบ่แม่นว่าช่างไว้แล้ว
อ๋อ
ไปเอาของกินบัดนี้
อ๋อไอ้ของกิน
แม่นไปน้องมวยอยู่นี่บ่
โดยโดยจ๊ะเอ๋พุ่นน่ะเออลูกสาวมานำบ่มื้อนี้ ทุจ้าเอ้ยลูกสาวมานำมื้อนี้บ่มีผู้เอาบ่ ฮะแม่ตู้ไปดองติ
แม่นแม่ตู้ไปแอวเล่นปัดว่าซั่น
แม่ตู้ไปแอวลั่นปัก
อ๋อบ่ลงลูกบ่ลงบ่ลง
เออเพิ่นอยากลงนะเนาะ
อยากนั่งนี่ที่นี่
โอ้อุ้ยแม่เพิ่นได้ โดยโดย
ไปอันว่าอุ้มน้ำพีน่ะข่อยซื้อของกิน
เออไปอีหล่ะเออไปเอาน้องผู้นี้เด้ไปนำบ่ เออไป บ่ไปนำบ่ลูกไปนำแม่บ่มีหมู่ <laughs> ไปซื้อแนวกินให้สร้างเงินนะ เออ ไปแล้วเฮากับทั้ง น้องเมย์ก็ยังนั่นพี่น้องเลยเนาะ จังได้กะ น้องเพิ่นเลิกขึ้นแต่วัดแต่ว่าเพิ่นแหละเพิ่นจังสิขึ้นมา ก็ได้ โอ้ โอ้ทางสร้างเพิ่นก็ได้ ได้น้ำใน เบิ่งกัน นั่นหอดใส่ละ เบิ่งน้ำก่อนเต็มแล้วบ่ โอ้โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เก็บนี่กัน เบิ่งสิย่างเข้าไปเบิ่งทาง ทีมงานไอ้สร้างเพิ่นทางเฮือนน้องมวยกัน ทาง ปาตะ ใหญ่อีหลีเหรออันนี้ โอ้ย กว้างขวางอีหลีนี่ ปา ตะ ย่อขึ้นบนแห้งใหญ่เนาะ ใหญ่กว้างขวางอีหลีเนาะไอ้สร้าง เออตะ
โบราณ
ใหญ่ ซ้ำเฮือนไผนี่มีบ่ซ้ำนี่อัน
เห็นว่านี่บ่
แม่น ฮะ
น้องเอิงไง
ซ้ำนี่บ่
แม่น
ปาตะ โอ้เฮือนมีเฮือนน้องอึ่งครับอันนี้ติ
แม่น
โอ้ตะ โอ้ยเนาะ เฮือนหลังบักใหญ่ยังไง ซ้ำเฮือนน้องอึ่ง 7 คูณ 12
นะ
ใหญ่ปานนี้ขี้ดินบ่เบิดฮอด 2-3 พันพุ่นว่าให้รถ
ก็บ่ลื่นนั่นดอกก็ประมาณ15
เลื่อนออกเม็ดหนึงเนาะ
แม่น 15 โลด
เออ
6 โลดเท่านั้นแหละ เอาเอวทำการได้
เอาสำคัญ
ก็อิงตามไปที่เอาขึ้นสูงทำได้อีก
โอ้ ถ้าเพิ่นสิเอาสูงส่ำนั้นบ่ติ
แม่น
และเฮือนเพิ่นใหญ่ว่าเพิ่นเอาขึ้นสูงเด้อเนาะ
ดินตัวนี้ไปจากรูปในแล้วดินตัวนี้ไปจากทางนู้นไปโน้นก็ กัน
ก็คือว่าแหละสิน้อยใหญ่ก็อยู่ที่เพิ่นทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะ
แม่น
ตามที่เพิ่นสั่งมา
ทางผู้ใหญ่เขาไป
แม่น ตามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
เอาซำนี้เด้
แม่น คือทางเฮาเพิ่นผัดสั่งส่ำนั้นถ้าทางนี้เพิ่นผัดเอาส่ำนี้
ใหญ่แล้วก็ได้เงิน
<laughs> แม่นนั่นแหละมีหยังก็แพงซุมื้อนี่เนาะ7 เมตรคูณ12 เมตรหลังคานี่ป้า เอาขึ้นมานี่คือสิเอิงตึงคักปานหยังแน่เนาะ ยกขึ้นไวอีหลีเนาะ มาบ่นั่นแป๊บเดียว เท่าห้าคนนี่ว่ายกมื้อนี้
แม่นทำนี่แหละ
ว้า มื้อนั้นยังว่ามีอัน
สมบัติมาซอย
ไอ้สมบัติมื้อนี้ห้าคนโอ้เด้อเก่งอะเลย โอ้ บอกก็หามาโลดไว้ซนน่ะ <laughs> โอ้ ที่โต คักอีหลีใหญ่คักอีหลีน้อยรถ ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีกว้างขวาง ที่เธอ
ไปแล้ว
โอ้เบิ่งก่อน โอ้ ปลาถือสอนอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> ย่อเฮือนย่อซานขึ้น มื้องามยามดี มื้อจบมื้องาม โอ้โต โอ้ย เดี๋ยวสิให้ทางอ้ายช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เฮาก็ได้ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ทางน้องเมย์น้องไม้ก็โทรออกมาบอกเนาะ ว่าบ่สำบายว่าซั่น เจ็บหัวแฮงว่าซั่น ทางน้องเมย์ก็แฮงบ่ได้ออกไปเยี่ยม ที่เพิ่นโทรออกมารายงานแล้วว่าออกไปบ่ได้ว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวนั่นสิแวะเข้าไปเยี่ยมเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากไปซะก่อนเนาะ ดีใจนำน้องมวย ป๊าดโท้ ใหญ่เอิงเติง ยกขึ้นแล้ว โอ้โต บล็อกใหญ่ 7 คูณ 12 อ่ะ พี่น้องเอ้ย ถึงสิน้อยหรือสิใหญ่กะ อันนี้ก็ถือว่า ส่ำนี้ก็ถือว่าพอดีเนาะ สำหรับสาวบุญนี่ได้ส่ำนี้ก็ โอ้ย บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่าน ที่มาเฮ็ดเฮือนให้ทางน้องเมย์น้องไม้ ตอนนี้ทางช่างอะกำลังมาน้ำไว้อยู่ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่ เห็นบ่ มันเปิดน้ำ ไม่ใช่ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้ว ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคน ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้ว พ้อกันในคลิปหน้า กล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ